สวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกท่าน ตามที่โรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรีมีประกาศเรื่องการเปิดเรียน ซึ่งยังไม่สามารถเปิดเรียนในรูปแบบออนไซต์ได้ในขณะนี้ เนื่องจากสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลาย และยังเป็นที่น่าเป็นห่วงอยู่ ดังนั้นทางโรงเรียนจึงมีความจำเป็น ต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ on demand และ on hand ซึ่งสายชั้นประถมศึกษาปีที่สองของเรา ที่ผ่านมาเราใช้รูปแบบ on demand และ on hand โดยการส่งคลิปความรู้ต่างๆ และบทเรียน ดี แอล ที วี ให้เด็กๆได้เรียนรู้และทำแบบฝึกหัดส่งมาในไลน์กลุ่มของห้องเรียน สำหรับในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ ในการจัดการเรียนการสอนเราก็จะต้องคงใช้รูปแบบเดิมไปก่อน โดยเราจะจัดการเรียนการสอนในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ซึ่งในวันเสาร์นั้นจะเป็นการสอนชดเชยเพิ่มเติมให้ในช่วงเวลาเรียนที่ผ่านมาของเดือนพฤษภาคม สำหรับสายชั้นประถมศึกษาปีที่สองของเราตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องของการเรียนของนักเรียน จึงพยายามที่จะปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนมากที่สุด ซึ่งรายละเอียดต่างๆในการปรับปรุงรูปแบบการเรียนการสอน เดี๋ยวจะให้คุณครูสุภการและคุณครูนิสาชน มาแนะนำและชี้แจงรายละเอียดให้ท่านผู้ปกครองได้รับทราบในลำดับต่อไปนะคะ
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะสำหรับการจัดการเรียนการสอนของชั้นสายชั้นป สอง นะคะ เราได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากการใช้แบบส่งงานใน ไลน์ นะคะ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนมาใช้ในรูปแบบของการใช้งาน Google Classroom ค่ะ วันนี้ครูตูนนะคะ จะมาบอกข้อดีของการใช้ Google Classroom ให้ผู้ปกครองได้ทราบค่ะ ข้อดีของการใช้ Google Classroom นะคะ คือผู้ปกครองจะสามารถเข้าไปเช็ค การส่งงานการที่คุณครูเขาสั่งงานมาได้ในห้องเรียนของแต่ละคนของนักเรียนเลยนะคะ โดยนักเรียนจะต้องล็อกอินเข้าใช้ด้วย Gmail นะคะ จะเป็นการสะดวกเพื่อการติดตามงานนะคะ ได้ง่ายขึ้นมากกว่าการส่งข้อความหรือข้อมูลไปใน ไลน์ เมื่อผู้ปกครองส่งสติกเกอร์หรือมีคำถามนะคะ ข้อมูลที่คุณครูส่งไปเนี่ยมันก็จะเลื่อนขึ้นด้านบน ซึ่งเป็นการยากกับการที่ผู้ปกครองจะมาเลื่อนดูเพื่อหา ชิ้นงานหรือเนื้อหาที่คุณครูเขาส่งไป การใช้ Google Classroom จะช่วยผู้ปกครองประหยัดเวลานะคะ ที่จะสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลตอนไหนก็ได้นะคะ ซึ่งมีความสะดวกสบาย แต่ก็ต้องบอกให้ก่อนทราบให้เรียนให้ผู้ปกครองทราบว่าการเข้าใช้ในครั้งแรกเนี่ยอาจจะมีความยุ่งยากนะคะ เพราะแต่เมื่อเข้าใช้แล้วอย่างเป็นระบบนะคะ ทุกอย่างจะง่ายนะคะ แล้วเราก็สามารถทำให้การจัดการเรียนการสอนของนักเรียนสายชั้นป .สอง เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
นั่น
ค่ะคุณสุภการนะคะสำหรับในเรื่องการใช้งาน Google Classroom นะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องมีก็คืออีเมลก่อนนะคะอีเมลของนักเรียนนะคะจะต้องใช้ของ Gmail นะคะนักเรียนจะต้องมีอีเมลส่วนในเรื่องการสมัครอีเมลถ้าผู้ปกครองท่านไหนนะคะเคยสมัครและสามารถสมัครได้ให้สมัครให้นักเรียนเตรียมไว้ได้เลยนะคะการสมัครในส่วนของชื่อนามสกุลนะคะจะใช้เป็นชื่อจริงและนามสกุลจริงของนักเรียนโดยพิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะในส่วนของการกรอกวันเกิดนะคะถ้าเรากรอกพศจริงของนักเรียนนะคะทาง Google เขาจะบอกว่านักเรียนเนี่ยไม่สามารถสมัครได้ก็อาจจะต้องเหมือนใส่เป็นปีพศผู้ปกครองก็ได้นะคะจะต้องโกงพศนิดนึงนะคะ ค่ะและเมื่อสมัครการใช้อีเมลแล้วนะคะเราก็จะต้องไปในส่วนของการเข้าใช้งาน Google Classroom โดยเราจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มานะคะซึ่งเราจะดาวน์โหลดในโทรศัพท์เลยนะคะทั้ง ระบบ iOS หรือว่า Android เนี่ยใช้ได้หมดนะคะเมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะคะก็จะต้องล็อกอินล็อกอินโดยใช้ Gmail Gmail ที่สมัครให้น้องเมื่อสักครู่นะคะพอเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเข้าร่วมชั้นเรียนนะคะโดยเดี๋ยวทางคุณครูประจำชั้นนะคะจะส่งรหัสของแต่ละห้องเรียนนะคะไปให้ผู้ปกครองก็จะเข้าชั้นเรียนได้เลยนะคะในส่วนของการใช้งานต่างๆรวมไปถึงการสมัครอีเมลนะคะทางครูโบครูตูนนะคะก็จะมีเป็นคลิปวิดีโอนะคะสอนการใช้งานอีกครั้งค่ะ
สุดท้ายนี้คุณครูก็ใคร่อยากจะขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะร่วมด้วยช่วยกันในการปรับเปลี่ยนรูปแบบในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาการเรียนการสอนของสายชั้นประถมศึกษาปีที่สองของเรานะคะให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งเรื่องนี้นะคะอาจจะดูยุ่งยากนะคะสำหรับท่านผู้ปกครองในช่วงแรกๆเพราะเป็นเรื่องใหม่สำหรับทุกๆคนครูก็ใหม่ผู้ปกครองก็ใหม่เด็กๆก็เป็นเรื่องใหม่เช่นกันแต่คุณครูก็เชื่อมั่นในศักยภาพของท่านผู้ปกครองทุกท่านจะสามารถทำได้นะคะเราก็ต้องร่วมมือกันถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะซึ่งครูก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์สำหรับเด็กๆและเด็กๆของเราทุกคนจะได้เรียนรู้กันอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ